ก็ลูกช้างไม่ได้มีเจตนาที่จะมาลบหลู่หรือมาอะไร ลูกช้างแค่เข้ามา อ่า เข้ามาชมนะ เข้ามาดูว่าบ้านของท่านแม่เนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้าง ก็ได้โปรดเจ้าที่ทำให้ลูกช้างสบายใจด้วยเถิด
ไม่จ้ะมันบ้ามา บ้ามาเลยบ้ามาเลย ว่าบ้ามาเลยบ้ามาเลย
พี่ๆเกิดเหตุไม่คาดคิดนะตอนนี้เราจะไปไหว้ขอขมากันด้านหน้าแต่ ผมดัน เหลือบไปเห็น น้ำตาของท่านแม่นะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยไม่อยากเห็นมากที่สุดเลยนะพี่ๆนะตอนนี้เหมือนว่าท่านแม่เนี่ยเขากำลังจะร้องไห้นะ ท่านแม่ครับไหวไหม เหมือนท่านแม่เขา
มันมีบักเล่บักเล่บ้ากันนะบักเล่บ้ากันนะได้ไหมยัน
เหมือนท่านแม่เขาจะเศร้านะ
อืม
ถ้าผมเป็นตัวปัญหาอะไรผมขอโทษท่านแม่ด้วยนะครับ
อืมกันนะมีแบบนั้นมี
โอเคพี่ๆก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆก็กลับสวัสดีลุงป้านาอาแล้วก็ พี เอฟ ซี เนี่ยที่น่ารักเนี่ยทุกๆคนทุกๆท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งนะพี่ๆนะก็ ตอนนี้ผมเนี่ย ได้อยู่ที่บ้านของท่านแม่นะพี่ๆนะก็วันนี้เอาง่ายๆก็คือวันนี้ท่านแม่จะพาผมมาดูที่บ้านนะว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะท่านแม่เนาะ
อืม
วันนี้เราจะมาดูกันนะว่าบ้านท่านแม่เนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างพี่ๆคร่าวๆก็ดูจากด้านนอกเนี่ยก็แทบจะเป็นไม้เกือบทั้งหลังเลยนะครับพี่ๆนะ โอเค ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะพี่ๆนะก่อนที่เราจะไปพี่ๆน้องด้าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคพี่ไปกันเลย let's go ไป
ได้แต่ละมาฮีอีให้เราก็หักกว่าละมาฮีอี
ครับครับท่านแม่
นี่จะกันให้ตีกว่าให้ทะเลให้ตะกยกยาวะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะพี่ๆนะมีกระเป๋านะ
อืมให้ตะกยกยอีมากันนับตะกรอ
นี่พี่ๆดอกไม้ ดอกไม้หน้าบ้านเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะพี่ๆนะเป็นดอกไม้ที่ ค่อนข้างสวย กันเลยทีเดียวนะไปท่านแม่ชวนขึ้นบ้านได้เลยเหรอขึ้นบ้านกันก่อนดีกว่าไปท่านแม่ไป
เออให้ค่ะ
นี่ก็ท่านแม่ชวนขึ้นบ้านแล้วนะ ขึ้นมาได้เลยนะพี่
เออให้กยกยาวะนักละคุยว่ามาบ่ให้เทว่าอะไร
ๆอ๋อ
ถ้าบุโคละนักละคุย
ครับท่านแม่น่าจะให้เดินเบาๆหน่อยนะพี่ๆนะก็จะเป็นพวกอ่า อันนี้หมดเลยนะพวก ไม้ไผ่หมดเลยนะพี่
อืม แต่ว่าละให้หาลกละมาฮีอี
ๆครับ
ให้ก็ก็มาพ่อมีพ่อที่รออี
อืม ดูนะบ้านท่านแม่เป็นอะไรยังไงกันบ้างนะ ก็ อุ้ย มีมุ้งด้วยพี่ๆท่านแม่ท่านแม่นอนนี่เหรอ
เออ มีเพเวเตอร์เนี่ยไม่มีแบบจะจะแบบไปช่วยได้บ้านมีใจตัวเอง
อ๋อ ครับ ท่านแม่นอนมุ้งนะก็กันยุงได้กันอะไรได้เยอะนะ
เออ
อากาศน่าจะเย็นพอสมควรนะพี่ๆมีช่องที่แบบว่าทำให้ลมเข้าเนี่ยเยอะนะเนี่ยท่านแม่เนาะ
เออ
อากาศเย็นไหมกลางคืน
แต่คุยก็มันนะคนเนี่ย
อืมน่าจะเย็นพอสมควรนะพี่ๆนะ
ที่เราก็เลยมีมาพ่อไม่ละอี
ครับท่านแม่
อืม
โอ้มาดูนะพี่ๆนะข้างในโอ้ย
เออ
ท่านแม่เนี่ย ท่านแม่
เออ
ดูดิ
มาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น
อะไรแบบพ่อไม่ละวะ
อ่าที่เขาเอาไว้หุงข้าวโดยเฉพาะเลยนะ
ก็เลยมาปุยนะก็เลยมาปุย
พี่ๆอืม
ก็ มาไว้มาปุยเนี่ยแกอะไรใจละอี
อืม
ก็ อีเมื่อวันนั้นเนี่ยเมื่ออ้วนเนี่ยเมื่อพ่อมีใจอีละอีที่ให้ก็แล้วมาพักกับบุย
อืม
ไอ้มาพักกับบุง เอาไว้มา พ่อเมียล่อเลยวะไว้อี มามาบ้าพ่อมีใจอีกละ อีมาพ่อมีใจอี
อืม อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมท่านแม่
เออมาบ้านมาดติมดีไว้ว่าบ้านมาดติไว้อีไว้ที่ไปอี
อ๋อครับครับ
เออ
โอ้ย ไม่ธรรมดานะพี่ๆนะ
เอาไว้เนี่ยมาเอามีล่อว่าไว้อี อีคนละมาเอามีล่ออีมาเอามีแท้ได้โดดได้ละละดาวนั่นมีแบบอีเอามีแท้ได้โดดได้ละละอี
อืม อืม
ไปอีเอามีได้โดดอี
กินข้าวกับพืชกับผักอย่างเดียวนะ
ได้ไรอืมเอามีได้ไรละ
ไหนแม่
เดี๋ยวไม่ให้ตาเว้ยไม่ให้ตา
อืม น้ำพริก น้ำพริกนะกับพืชกับผักซะเป็นส่วนใหญ่นะพี่ๆนะ
อืม
อืม
เอามีได้โดดอี
ครับครับครับท่านแม่
มาได้เนี่ยมาโอดไว้อีดามาพ่อมีใหญ่ละมาฮิมาค่อยแต่ก็เชื่อก็ชอบเอาเทติเทว่าละ
ครับท่านแม่ที่ผม
อืม
ชอบด้วย
เออมาเว้ยมาโอดหินมาดตามอละ มาตามอชาเออคุณเนี่ยมาชอบชอบก็เทแต่บ้าง
คือพี่ๆตอนนี้ ก็ได้มาที่บ้านของท่านแม่นะก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า เป็นไม้เนี่ยทั้งหลังเลยนะ เป็นไม้ทั้งหลังเลยซึ่ง ที่เราจะเห็นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับพี่ๆนะไก่นี่มันชอบขึ้นบ้านจริงๆ นะพี่ๆนี้ ที่เราเห็นก็จะเป็นไม้ไผ่หลักๆเลยเนาะท่านแม่เนาะ
เออ
เย็นมากๆเลยนะพี่ๆลมเนี่ยจะเข้าตลอดเลยนะเข้าฝั่งโน้นทีฝั่งนี้ที ลมเนี่ยคือเข้าตลอดเลยต้องบอกเลยว่า บรรยากาศคือเป๊ะดี คล้ายๆแบบว่าประมาณว่า เป็นโฮมสเตย์เลยนะที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะท่านแม่เนาะ
อืม
อันอันนี้อะไรท่านแม่
เอ้ยเตตะบุละ
อ๋อนี่พี่ เป็นหมาก แล้วก็ใบพลูแล้วก็ปูนนะ ท่านแม่ชอบกิน ท่านแม่กินเป็น
อืม
กิจวัตรประจำวันเลยนะ
มาเวมาออดเวลา
อืม ท่านแม่ อันนั้นเสียงเสียงอะไรเหรอท่านแม่
เออบุญตัวพอดีเตกรอดตอชุนกะ
เสียงคล้ายๆเหมือนแบบ เขาสร้างบ้านหรือเปล่าอ่ะ
อืม
สร้างบ้านหรือเปล่า
อืมตัวพอดีเตบัวบุญบัวฮิ
อ๋อ อืมพี่ๆน่าจะเป็นเสียงเขาสร้างบ้านนะ
อืม
คือผมได้ยินเสียงคน อยู่ตรงนู้นนะสักสองสามคนเหมือนว่าเขากำลังสร้างบ้านกันอยู่นะพี่
บุญบัวฮิ ชาวกะเรียตาฮิชุบะ
ๆอืม
นไม่ฮะหาเลยอยู่นี่ เออแท้ชอละ
อืม ปกติเนี่ยท่านแม่จะนอนไหน นอนนอนข้างนอกหรือว่าข้างในนี้
เมื่อเนี่ยไม่เพนละไม่เพนตะโลนะละ
อ๋อปกติท่านแม่จะชอบนอนข้างนอกมากกว่าใช่ไหม
อืมอืม
อืม
แต่คือที่จะมีเด็ดนะแต่มันยัน
เหมือนว่าท่านแม่น่าจะบอกว่ามันเย็นกว่าเนาะนอนข้างนอกเนาะท่านแม่เนาะ
อืม
อ่าลมพัดเย็นสบาย
ดะมือพลาเนี่ยคาเลตุ๊ตุ๊ตุ๊เนี่ย ก็ที่จะกับมือพลาเลคาเลตุ๊ตุ๊ตุ๊เนี่ย
อะไรเหรอท่านแม่
พลาเนี่ยคลอเนี่ยพลาก็ช่วยล็อกที่เขาช่วยเนี่ย
ท่านแม่ชี้อะไร
จิตได้นำมือตับคาเลพลาตุ๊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 เนี่ยไม่กัดได้ดีกว่า แต่อึดได้ก็แห้กว่า
อ๋อผมเหรอ ผมท่านแม่ชี้ผมใช่ไหม นี่
จิตได้นะจิตได้นะนี่ดิ
อ๋อ ผม
เออ
เออผมก็หันไปดูข้างหลังใหญ่เลยคิดว่าท่านแม่ชี้อะไรเป็นไรเหรอท่านแม่
นพลาบะเยบะเยละคาเลยกว่านะบ่นตุ๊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 บ่
คืออะไรท่านแม่ลางร้ายหรือเปล่าท่านแม่บอกเนี่ย
จะกวนนะจุนนะคลือขึ้นนะพลาบะเยตุ๊ตุ๊ตุ๊บ่
อะไรท่านแม่
จะกว่ากันนะนะกว่ากันที่ได้บ่ยยที่เยจุนเนี่ยคลือขึ้นเนี่ยที่ตัวตาพลาบะเยตุ๊ตุ๊ดมี ไม่ก็ได้เกิดได้บ้าว่า
เหมือนท่านแม่จะเห็นอะไรข้างหลังผมสักอย่างนะพี่ๆนะ
เออ
เหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมท่านแม่
เออ
เหมือนว่าท่านแม่เห็นอะไรข้างหลังผมสักอย่างเนี่ย มันคือสิ่งไม่ดี ท่านแม่เอาดีๆใช่มัจจุราชดำไหม
จิตใจตีบ้าก็บาติติก็ไม่มาจะละดาบ้าตีเนี่ยบ้า
ไม่ใช่ใช่ไหมท่านแม่
บาติติเนี่ยมาจะละดันเตเฮบะจีฮีโอก็ก็บาเตเฮบะจีฮีบะ
คือพี่ๆ ตอนนี้เอาผมขนลุกแล้วนะ คือท่านแม่เนี่ยเขาเห็นอะไร ในตัวผมหรือว่าในข้างหลังผมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ตอนนี้ ท่านแม่ได้ เห็นกับ อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆ ท่านแม่บอกว่าอยู่ข้างหลังผมเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะ สัมภเวสีหรือเปล่าท่านแม่
ตีเนี่ยบ้าโยบะยที่นครไปที่เพนเฮเวเนี่ยอุจุนลอคีเนี่ย
อ๋อปกติท่านแม่ไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
ยที่บ้า
ท่านแม่เพิ่งจะมาเจอตอนผมเข้ามานี่
เออ
เอออะไรวะ อะไรอะท่านแม่ผมก็ไม่เจอนะ
บาบอนยีที่บาบอนยีที่เก็บบาบอนยีที่เย เดี๋ยวเนี่ยไม่กดได้ดีบ้า
เหมือนว่าท่านแม่จะบอกลางร้ายกับผมนะตอนนี้ ผมเข้ามาเนี่ย ท่านแม่ก็เชิญผมเข้าบ้านปกตินะพี่ๆนะ หรือว่าผมเนี่ย หรือว่าจะมี ใครเนี่ยที่ตามผมมาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ พี่นะตอนนี้เหมือนว่า ท่านแม่ทักผมเนี่ย เหมือนว่าจะใจใจคอผมเนี่ย เริ่มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ก็ผมเนี่ย ขอ ต้องขอโทษนะ สำหรับ เจ้าที่ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ที่ผมเข้ามาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ขออนุญาตท่านตั้งแต่แรก ต้องกราบอขอโทษขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผม ก็ถ้า ลูกช้างเนี่ยทำอะไรที่มัน ไม่ดีหรือว่าพูดจาไม่ดีหรือว่าทำสิ่งอะไรทุกสิ่งที่มันไม่ดีลงไปเนี่ยลูกช้างต้องขอโทษสถานที่หรือว่าเจ้าที่ที่อยู่ณบริเวณแห่งนี้ด้วยนะครับผม ก็ลูกช้างไม่ได้มีเจตนาที่จะมาลบหลู่หรือมาอะไร ลูกช้างแค่เข้ามา เข้ามาชมนะเข้ามาดูว่าบ้านของท่านแม่เนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้าง ก็ได้โปรดเจ้าที่ทำให้ลูกช้างสบายใจด้วยเถิด
ไม่จ้ะมันก็มา နဘာမလဲဟောနဘာမလဲနဘာမလဲ
ไม่ช่วยด้วย
ဝါဝ
ทำไม
ဝဝဝ
ตอนนี้เชื่อแม่ตอนนี้เชื่อ
ဝအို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 
แม่ช่วยด้วยทำไมร้อนจังเลย
ဝါ
เออเออ เออเออ
อ๋อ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 เคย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 
เออ เออ
คือละลิคือละลิปานามิละบะ
เออ
ปานามิละเอา
เออ
วะ วะ เอา วะเอา วะ
เออ
คือละลิ
เออ
เออเออ
เออ
เออโอกยากยาดักคนลีจบ โอกยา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 คือละลิคือละลิปานามิละบะ ปานามิละบะปานามิละบะ ฮามาลีฮามาลี แล้วนลุนโตละบะฮามาลี
เออ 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 เออ
那个记得的哩，
เออ
那个记得的哩，
เออเดี๋ยว
哈玛哩哈玛哩，大本大不来呀。ตะพอตะกะตะกะปอยตะไฟมาเนี่ย มีก็ชุเนี่ย เออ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 จะกะยะกะยะว่า เดี๋ยวมาแต่ยะคนละ คือละนายะ
มึงพามันเข้ามาทำไม มึงเข้ามาเนี่ยมึงพามันเข้ามาเนี่ย มึงไม่ขออนุญาตกูเลย
ตัวเยกูน่ะไหนแกยเดมันนั่นนั่นไม่ได้เยกูฮาลกูเลยฮิลอ เยชมเลยเฮนะแกดบะนั่นไม่ได้เยฮาลกูกูฮาลกูเลยฮิลอ
มึงทำแบบนี้มันไม่ถูก
ทีนี้
ทำแบบนี้มันไม่ถูก
เออ
มึงพาคนนอกเข้ามาอย่างเงี้ย โดยที่มึงไม่ขออนุญาต ไม่ขออะไรเลย กูเข้าใจในความหวังดีของมึงแต่มันไม่ถูกหลักมันไม่ถูกกฎเข้าใจไหม มึงไปทำให้มันถูก ให้ถูกต้อง อย่าทำแบบนี้ มึงเป็นคนที่ดี มึงอย่าทำแบบนี้ มึงไปทำให้ถูกต้อง เข้าใจไหม
เออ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  ทีนี้เลย ทีนี้เลยมันเลยประมาณที่นี่ไง Tapos itu mada ada beli bakal kono. Hmm. Wah. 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 Hmm. Amalika, mama kali. Da. Oh.
เกิดอะไรขึ้นครับท่านแม่
Da maka na na ta pinan tan lo khini tinya ba ko na da hu. Ye de na le maka li da tu ne he.
เกิดอะไรขึ้นเหรอท่านแม่ผมไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
Ye tinya ka ba na o o da na lo khi chu ne na ta pe na kon ta chu ne. Ye de na le maka li ta de ba ke he de mi.
พี่ๆเหมือนที่ท่านแม่บอกหรือเปล่าว่าเป็นลางร้ายของผมที่ท่านแม่ได้เจออยู่ข้างหลังผมเนี่ย เมื่อกี้ผมหมดสติไปผมได้ทำร้ายท่านแม่ไหม
อืมมันยังไม่ได้นั่นนี่ba ta pe na kon ta ba ana ko pa tu na da he ti to da chi na ko tu na
ผมบีบคอตัวเองเหรอ
เออ
พี่ท่านแม่บอกว่าผมเนี่ยบีบคอตัวเองนะ ซึ่งผมเนี่ยไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวอะไรเลยนะครับ พี่ๆนะ ท่านแม่ผมไม่ได้ทำร้ายอะไรท่านแม่จริงๆนะ อ่าโอเคสบายใจหน่อย เท่าที่ผมเนี่ยจำความได้เนี่ย คืออยู่ๆเนี่ยเหมือนผมเนี่ย จะวูบลงไปเลยนะ เหมือนจะนอนลงไปเลยอะ
อืม
มันมีอะไรที่มันไม่ดีไหมท่านแม่
นั่นก็มีละกันอยู่ตัวเนี่ย
มีมีอะไรไหมท่านแม่บอกผมตรง
ตาดึกแบบโคเดมิงแล้วก็มันก็เนี่ยเตนะแล้วมันก็เลยตาดึกแบบนโคเนี่ยแต่ก็ก็เดเลบมาคือว่าปกเลว่าคือปกเลบาเกได้วันเนี่ยแล้วในเฮบาดกำกำมาบาแล้วปดเขียขวขวบละเนี่ยถ้าบละมาฮิปุคนเนี่ยปกเลบาก็แต่ละนั่นเลบกมาคีเลมาก็ก็ก็นะวดากตาโครปป
อืม
le bo ma ki wa
ครับท่านแม่
le ba ke ri to ble ke ke akwe ma ble
อืมอืมครับครับ
อืม
ตอนนี้เหมือนท่านแม่เนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยไปหน้าบ้านนะเพื่อไปขอขมาสถานที่เนาะท่านแม่เนาะ
อืม
ที่เราหรือว่าผมนี่ดีกว่าที่ผมเนี่ยเข้ามาเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตนะใช่ไหมท่านแม่
มี
อืมประมาณนี้นะพี่ๆนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกันหน้าบ้านนะแล้วก็ไปไหว้ขอขมาสถานที่กันหน่อยนะพี่ๆนะเมื่อกี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยกำลังขอขมาสถานที่เลยนะแล้วอยู่ๆก็วูบลงไปเลยอะเหมือนว่าตอนนั้นเขาจะไม่รับแล้วนะท่านแม่เนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
เออ
พี่ๆพี่ๆเกิดเหตุไม่คาดคิดนะตอนนี้เราจะไปไหว้ขอขมากันด้านหน้าแต่ผมดันเหลือบไปเห็นน้ำตาของท่านแม่นะซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยไม่อยากเห็นมากที่สุดเลยนะพี่ๆนะตอนนี้เหมือนว่าท่านแม่เนี่ยเขากำลังจะร้องไห้นะท่านแม่ครับไหวไหมเหมือนท่านแม่เขา
แล้วล่ะ นั่นมีบกเลบกเลบ้ากันนะบกเลบ้ากันนะได้มียัน
เหมือนท่านแม่เขาจะเศร้านะ
อืม
ถ้าผมเป็นตัวปัญหาอะไรผมขอโทษท่านแม่ด้วยนะครับ
อืมกันนะมีแบบนั้นมีแบบนะนะบเลบเลก็บเลบ้ากันได้แล้วบกเลคือก็เอาบกเลเตบ้ากันอ๋อ
ไปไปไปครับท่าน ครับท่านแม่
เดี๋ยวก็ญากัน
ครับกระเป๋าวันนี้ข้างหน้าตรงบันไดนี่ใช่ไหมท่านแม่
เพยตีเพยตีมันไปละมั้ง
ครับท่านแม่
อืมအဝဲအီနဟဲကိုမဒါဘလတဂီတဘဘဟဲဘလနိုခုနဝေပကဟဲခေဝိတချုကီပကဟဲဘဒဘကေအောကပကကေဝိတချုကီအနလာ
ต้องขอโทษสถานที่ด้วยนะถ้าผมมาโดยผมไม่ได้รับอนุญาตต้องอ่าผมมาขอเข้ามานะลูกช้างมาขอเข้ามานะให้อภัยลูกช้างด้วยนะครับ
แต่แล้วบางก็มาปฏิปัญญามาနကပလာဘာကွာဝဝပတိတင်ညာဘခုနေပကောပါလဖဒခွာတကဟဲကိုပနလာလပတကမဘခေကညာကနာလီ။